สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมนัดแรกแอตเลติโกมาดริดจะดวลกับเชลซีที่สนามเป็นกลางในกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย ตราหมีของกุนซือดิเอโก้ซิเมโอเน่รั้งจ่าฝูงลาลิกาสเปนแต่ผลงาน 4 นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวล่าสุดพ่ายคาบ้านให้กับเลบันเต้0-2 คืนนี้ปัญหาแนวรับจะไม่มีคีแรนทิปเปียที่ติดโทษแบนส่วนเกมรุกคาดว่าจะยังคงใช้อังเคลกอเรอา ชูเอาเฟลิกและหลุยส์โซเลส ส่วนสิงห์บลูนับตั้งแต่ได้โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทัพ 7 นัดยังไม่แพ้ใครชนะ 5 เสมอ 2 เกมล่าสุดบุกไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน1-1 คืนนี้มีปัญหาแค่ติโก้ซินวาที่บาดเจ็บนอกนั้นพร้อมลงสนามคาดว่าแนวรุกจะใช้3ประสานเมสันเมาท์ ทิโมแวร์เนอร์และแทมมี่อับราฮัม เกมคืนนี้แม้ว่าตราหมีจะลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านแต่ไม่ได้เปรียบเพราะมาเตะสนามเป็นกลางแถมเกมรับของพวกเขามีปัญหา 7 นัดหลังสุดเสียประตูทุกนัดขณะที่เชลซีได้โทมัสทูเคิลที่มีประสบการณ์พาปารีสแซงต์แชร์แมงเข้าชิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วและชั่วโมงนี้กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจผมมองว่าเชลซีมีดีพอที่จะบุกมาเสมอหรืออาจพลิกถึงชนะได้เลยผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.